เต็มที่ค่ะหาวได้เต็มที่
เต็มที่เลยครับบ่หักหรอกครับเจ็ดพิยานมันหักเลยที่
เอาเลยเล่นรถ
แมน
จ้าง
พร้อมไปพร้อมไป
พร้อมหรือยังครับ
ต่อไปค่ะ
กรุณกรุณาจัดให้เป็นที่ด้วยนะครับ
พร้อมแล้วจะปล่อยเพลง
พวกเขาเจ้าสีแดงแช่งกันบลาเฮวนะมาคือกันขัดอย่างนี้นะ เดี๋ยวความเสียหาวปะครับ
เอาปั่นค่อยหน่อยกินกาหรอ
เออ เอาสุดๆในวันนี้ครับ
ครับเอา
ได้เดี๋ยวมาแล้ว
ทั้งเรามวลน้ำกันได้นะครับเด้อมวลเลยครับมวล มวลไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ
เด้อนะฮันนะฮันฟ้อนไปเด้อ พี่น้องครับนะครับ สงกรานต์นะครับกับมวลเงินกันนะครับ
อ่ามาสวยตายไปเถอะบาทเดียวมา กรรมการเอ้ยไม่เป็นผมเด้อบาทเดียวฮะ
ไม่ไม่จะไม่สอนกุ้งสิดิฮะ
เอามา
โอ้ยไปมาแล้วมาไล่เลยนะ
สงกรานต์เราจะเป็นแห่บังไฟเหรอวะ
เชียร์มากันเชียร์
เชียร์เต็มที่เลยนะครับข้างล่างนะครับ
โมเมนต์สุดนี่ที่ฟ้อนบนแย่งเนี่ย
ซุ่มนี่นะครับซุ่มนี่ละ
ซุ่มนี่
ซุ่มนี่หาเลยนะที่บอก
เออ
มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ได้เห็นเมียหาวมาเบิ้งไปทางเมียหาวก็ข้างระบาดเนี่ย ยังไงก็ต้อง ดูรถดูลาด้วยนะครับสำหรับอปพลนะครับผู้รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ ถ้าใช้รถใช้รางต้องมาถนนหลังเวทีเลยนะครับ มันดีแล้วผู้ว่าจะได้ผมไปแบบผู้ที่เดียนที่มันเป็นยังไงเนี่ย ผมที่จะมาผมเป็นสุดเลยว่าตรงนี้ที่ คุณน้องครับ ฟ้อนเป็นไหมครับอย่างเงี้ย ไม่โดนหรอกครับเตรียมมาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ครับพอรู้ว่าก็จะมีงานประเพณีสงกรานต์เตรียมฟ้อนกันเลยนะครับ หนึ่งคืนครับผมพูดพูดผิดนะครับหนึ่งคืน นั่น เนี่ย ไม่ครับทีหลังไม่ต้องมีร่มด้วยนะครับท่านประหลัดปีหน้านะครับปีหน้าทำทำร่มให้หน่อยเพราะว่าสงสารตำบักหง
ไม่ได้สงสารคนใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ สงสารตำบักหง
เออ เอา เบิ่งลีลาเพิ่นนะครับตำมาคุงสิตำในท่าไหนเนาะเนาะ
นี่แหละครับคือลีลาวัฒนธรรมไทยของเรานะครับ
เอ้า
เอาตำตำตำเอาตำเอาเอาตำ
คุณพลนรงค์ชอบอย่างนี้
เถือว่าถือว่า
ตำเอาตำเอาตำเฮ้ยเอาเอา ตำลงไปตำลงไปเอาตำตำเอาเอาเออ ยอกยอกแล้วตำเอาเอา
เอายิ้มนะครับนางรำนะครับยิ้มหน่อย ก็แม่ค้าถ้าไม่ยิ้มไม่สวยเลยนะครับ
ไม่ยิ้มก็สวย
นี่ท่านี่นะครับสุดยอดเลยครับเนี่ย น้องๆรุ่นหลังก็จำเอาไว้นะครับที่มายืนดูอยู่ที่นี่นะครับ อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่ปีนะครับก็จะอาจจะเป็นปีของท่านนะครับสำหรับน้องๆรุ่นเยาวชนทุกท่านนะครับ
สังเกตสีหน้าของถือโคกนะคะ
โอ้ยระวังสั่งรถเด้อ ระวังสั่งรถ
ก็มาบ้านพื้นที่ผมก็เป็นร่มซ้อนกันอยู่ อันผู้เชี่ยไม่ใช่นั่งเอาหัวใส่ล่าไม่ได้นะถึงเป็นร่มแล้วกันอะไรยากอีกละ บริษัทพร้อมกันเด้อ
แล้วพอแล้วพอ
เดี๋ยวก็มาเล่น
ครับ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 
คือนางตำ
ก็ต้องไปตามเพลงนะครับคุณครับผม โอ้มันเป็นตะขัดถึงทาตำอยู่ บ่ไหวหรอกคุณไม่ลงเลยผมบ่ไหวแล้วเห็นตาตำมาหุ้งเลย
โอ้ยเมื่อใดเนาะ กรรมการหิวเลยเด้อกรรมการหิวเลยเด้อเมื่อใดติดตามกันเด้อเนาะ
ยายยายเห็นผู้จัดการส่วนตัวผมมาทางนี้บ่ยาย
เห็นเต้นอยู่หน้าเวทีแล้วอ่อนซ่อน
นี่จะเป็นห่าวเนาะ
นั่นมาแล้ว
เอาละบัดนี้ของแท้มาแล้วเนี่ยดึกเอา
ของแท้เลย
เมียห่าวเมียห่าวเมีย
เอาเบิ่งตา
เมียห่าวละเมียห่าวเมีย
เอาเอาอีหลีมาเนี่ย
เมียห่าวละเมียห่าวเมียห่า
เมียหลุดเสียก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 
ว
เอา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 
ห่าวแต่นอเมียเฮาคือคือห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวแต่นอเมียเฮาคือคือห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวแต่นอเมียเฮาคือคือห่าวแต่นอเมียเฮา
เบิ่งผ่าตำเบิ่งผ่าตำย่อลงไป
ห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวละบ้านสาวสำน้อย ห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวละแห้งขึ้นบ่คอย ห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวละน้ำหมูเด็กหน่อยอามาก็บ่เห็นหอดห้อยบ้าเมียข่อยสมาห่าวแต่นอเมียเมียข่อยสมาห่าวแต่นอ ห่าวจนเขาบ่ยัว ห่าวก็มอก็พวก ห่าวพิษหูพิษตาถือบทกาถือบทผนวก ห่าวอีรีออนอ ห่าวแว่แว่พ่อบ่ ห่าวจนว่าพ่อทอห่าวหลายแต่นอห่าวคักกว่าเก่าห่าวหลายแต่นอห่าวแห้งกว่าเก่า เมียเอ้ยเมียมาตามเปียน้ำข้างแมว ห่าวหาเล่นหาแซวเป็นหมูเด็กแนวเป็นหมูเด็กน้อยห่าวมาเอาซ้ำเก่าหมดแนวสิบอกผัวเอาบ่อยู่เพื่อนได้ห่าวละผัวเอาบ่อยู่ ห่าวแต่นอเมียเฮาคือคือห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวแต่นอเมียเฮาคือคือห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวแต่นอเมียเฮาคือคือห่าวแต่นอเมียเฮา
เว้ย ไปอะไรไปเสียขาเลยเหรอไปไม่พักเลยเนี่ย เอาไปเลยเสียขาไปไหนล่ะคนเมาเราเนี่ย
เมียห่าวละเมียห่าวเมียห่าว เมียห่าวละเมียห่าวเมียห่าว เมียห่าวละเมียห่าวเมียห่าว
ว่าหาต้นเมียเลยผัวกะหา
โอ้ยเป็นเสียบพี่น้อง อบตอบต
เออเออ
ห่าวแต่นอเมียเฮาคือคือห่าวแต่นอเมียเฮา
เออพอดีแล้วเออ เออ
ห่าวแต่นอเมียเฮาคือคือห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวแต่นอเมียเฮาคือคือห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวละบ้านสาวสำน้อย ห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวละแห้งขึ้นบ่คอย ห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวละน้ำหมูเด็กหน่อยอามาก็บ่เห็นหอดห้อยบ้าเมียข่อยสมาห่าวแต่นอเมียเมียข่อยสมาห่าวแต่นอ ห่าวจนเอาบ่อยู่ หาก็มูก็บัว ห่าวพิษหูพิษตาคุณลุงคุณป้าละเพิ่นพิษผ่านหนวง ห่าวอีลีออดอ ห่าวแพ้เว่พ่อบ่ ห่าวจนว่าพ่อทอห่าวหลายแต่นอห่าวคักกว่าเก่าห่าวหลายแต่นอห่าวแห้งกว่าเก่า
เอาเอา
เมียเอ้ยเมียมาตามเปียน้ำข่าวน้ำเอวห่าวหาเล่นหาเซลเป็นหมูเด็กแนวเป็นหมูเด็กน้อยห่าวมาห่าวซ้ำเท่าเบิดแนวสิบ่หัวเอาบ่อยู่เพิ่นได้ห่าวละหัวเอาบ่อยู่ ห่าวแต่นอเมียเฮาคือคือห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวแต่นอเมียเฮาคือคือห่าวแต่นอเมียเฮา ห่าวแต่นอเมียเฮาคือคือห่าวแต่นอเมีย
โอ้ไหวแล้วรางวัลพยาบาลเนี่ย
เมียห่าวละเมียห่าวเมีย เมียห่าวละเมียห่าวเมีย เมียห่าวละเมียห่าวเมียห่าว
ไปเมื่อไหร่ไปใส่
สวดสวดนะครับโอ้
โอ้หนุ่มมวนเสือน
เขาท่า
เอาอย่าเพิ่งไปนะครับ
เอาเอาเอา
เอ้า
เชิญข้างหน้ารับรางวัลหน่อยนะครับ เชิญข้างหน้า